สวัสดีครับพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับนิดเหมือนเดิมนะครับวันนี้นิดจะพาพี่ๆนานานะครับมาตกปลาอยู่ที่บางทรายนะครับวันนี้มาลงหน้าดินแล้วก็ชิงหลิวนะครับ ชิงหลิวชิงหลิวเล่นเป็น balance แตะนะครับไปตามลุ้นตามเชียร์กันเลยครับวันนี้ขอให้นิดหมานๆนะครับผม ปลาตัวแรกมาแล้วครับผม ตั้งกล้องยังไม่เสร็จเลยนะครับปลาตัวแรกก็มาแล้วนะครับ ปลากระมังไซส์สวยๆเลยครับผมมันๆ อีกแล้วนะครับอุ้ย นาดินเอาแล้วครับ ปลาสอยตัวงามครับนาดิน โอ้แดดกระห่อนปลากำลังกินครับปลาสอยงามๆ โอ้ ภาพสองเลยครับ เบิ่งเลยครับ ปลาทูปลาทูปลาสอยครับปลาสอยเขาเรียกมันกะทิตก ฝนตกเด้อ บูปลาบินปลาบิน อืม มาแล้วครับ ปลาสอยครับใส่นี้เลยครับผมปลาสอยปลาสอย มัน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  มาแล้วลมมาแล้ว นี่โอ้ยหลุดตัวหนึ่ง เมื่อกี้นี่ปลาทูเลยครับหลุดตัวหนึ่งเมื่อกี้ เบิ่งท่านบ่เนาะ นี่ นี่ ได้อีกแล้วครับปลาสอยครับ นี่แหละทอดแซ่บแท้ปลาน้ำโขงนี่นี่ นี่ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ปลาสอยครับปลาสอย กินทุกใหม่เลยครับช่วงนี้ ไม่ได้อะไรแล้วเนาะ <laughs> เล็กใหญ่จ้า นัดหนึ่ง อืมมาแล้วครับมาอีกแล้ว มาแล้วครับผม ปลาสอยปลาสอย นี่แล้วครับ สองอุ้ยมาแล้ว ทูแพ็คทูแพ็ค <laughs> หับสองเลยครับมัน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  โอ้ปลาสอยกำลังเขาครับผม สามโอ้โห สงสัยปากสีกมาบัดแห้งก็ ยังไม่สิกินได้บ่ ละครับใส่ได้อีกละครับผม ไม่ โอ้ย จะเงินหน่อยครับ ปลาสอยด้วยครับผม ตอนนี้ฝูงปลาสอยเขาเด้อครับ ม่วนขนาดเลยโยนลงไปมันกินโหลดกินโหลดเนาะ ปั่นซี่หน่อยๆยังน้อยเลยครับ ในมือมันปั่นหน่อยเขาก็เอาปลาหน่อยนี่แล้ว พอได้ทอดให้ครับผมมวนมวน เบิ่งด้วยครับเงียบนี้นะครับ นี่อุ้ยหลุด หลุดสับ ได้แล้ว หน่อยค่ะครับตัวนี้หน่อยค่ะ โอ้ทู่อีกแล้ว ทู่สามรอบสี่รอบแล้วครับ อืม ตัวนี้แต่ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ใหญ่ขนาดเลยตัวนี้ โอ้โห เด้งมาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับ ประมาณครับประมาณ ผลงานของเราวันนี้นะครับโอ้ยมวนมวนครับผมตกปลาสวยครับ ปลาใหญ่บ่ปานใดครับมื้อนี้ ปลาสวยหลายขนาดครับ อ้าวในเมื่อปลาสวยหลายก็ตกปลาสวยนี่แหละครับมวนมวนครับผมมาดูผลงานของเรานะครับวันนี้หมานครับหมานปลาเล็ก <laughs> หมานปลาเล็กครับ ปลาใหญ่ได้ตัวหนึ่งครับ ทำหลุดสองครั้งครับสามครั้งวันนี้ แต่ขอตัวเล็กครับปลาก็เลยหลุดครับ ครับอ่า กราบขอบพระคุณพี่ๆนะนะครับ วันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ต้องถึงเวลานะครับ เก็บของกลับบ้านแล้วนะครับสำหรับผลงานของเรานี้นะครับปลาสร้อยนะครับ แล้วก็ปลากระมังเท่าฝ่ามือตัวหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยหมานนะครับ วันนี้หมานแต่ปลาสร้อยตัวเล็กนะครับ แต่ก็สนุกนะครับ ผมวันนี้สำหรับผลงานบาลานแตะของเรานะครับ ก็เป็นที่ โอเคนะครับ สนุกสนานครับ ทุ่นมีอาการตลอดนะครับผม ครับกราบขอบพระคุณพี่ๆนะนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นิดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ